เดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารัก ถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ
สวัสดีครับผมกับผม พีจีจันแม็กนะครับ ก็แบบ มากับไอเด็กเฮียหนึ่งตัว เออไม่ใช่นะครับก็มากับลูกแคนนะครับ อันนี้ก็แบบ ก็แคนไก่อะครับ ก็ไอไก่อะครับ เรียกเลยไอไก่เจอที่ไหนก็ทักไอไก่อะครับ เออก็ก็ไก่จริงๆนะครับอืม คือครั้งหน้าผมจะมีการหนึ่งหนึ่งกับไอ้นี่นะครับ คือแบบ จะเอาบัตรสั่งห้องมาแล้วก็หนึ่งหนึ่งแม่งกลัวอะไรอะหนึ่ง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 เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ คือการหนึ่งหนึ่งนะครับ ข้างหน้า ก็คือแบบก็ตัวมันก็เยอะนะครับ ก็คือผมก็เท่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเอ้ย อันนี้เซตอะไรอะ เซต ตุจีนหรือเปล่านะ ถ้าจะใช่นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปเสร็จปุ๊บแล้วผมยิงเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวผมก็ ผมจะเดินเติมทุกซีซั่นนะครับ เพื่อให้ทุกคนชมชุดหรือว่าอะไรนั่นเอง ผมก็ จะพยายามปั้นนะครับ เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ลวงไร้สัตว์แม่งไม่มีที่ไปเลย เยี่ยมแม่เยี่ยมแม่มึงทำเหี้ยอะไรกันนะเยี่ยมแม่ เออ เพื่อนเอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อนกูล่วงแล้วเพื่อน เออเออขึ้นหัวขึ้นหัวหนึ่งขึ้นหัวหนึ่ง หัวหนึ่งเม็ดเพื่อนหัวหนึ่งเม็ด คือเราก็ต่อให้ฝั่งนู้นไปนะครับ อย่าไปคิดมาก คือการครั้งแรกก็คือต้องต่อให้คู่ต่อสู้ไปนะครับ แล้วอย่าเราอย่าไปคิดมากนะครับ ก็ทำเป็นแบบเออเออเอ้ยหลังยิงเพื่อน เออลูกสองเพื่อน เออหลังวิ่งมาทางนู้นแล้ว คือน้องผมก็มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ มันก็พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ มันก็ดีแค่อย่างเดียวนะครับ คือการยิงหัวอย่างเดียว เอ้ยยิงตัวนะครับ คือผมทีมผมก็จะมีเน้นยิงตัวคนหนึ่งนะครับ เพราะว่า แคนผมก็ต้องมีเน้นยิงตัวคนหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เพราะอะไรอะเออ ก็ต้องมีไว้อะเผื่อแบบ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะให้ตัวยิงตัวเนี่ย ช่วยสอนคนอื่นนะครับ ว่ายิงตัวแบบไหนถึงจะแบบโก้ถึงจะเท่อะไรเงี้ยแบบ ก็งันๆนะครับ ไปละ แม่งแม่งเล่นวัดดีกันอยู่นะแม่ง กูหลบยืนยิงแม่งอยู่ตรงเนี้ยไอสัตว์กูรู้ต้องมีคนวิ่งมาแน่ ล่วงนะครับล่วงนะครับ ไอสัตว์มีมีตัวอ้าล่วงหนึ่งนะครับ บอกเลย บอกเลยกระเทยร้องอ้า เฮ้ยไม่แตกได้ไงวะ ครั้งนี้นะครับครั้งนี้ครั้งนี้มีตัวครั้งนี้มีตัว ล่วง มันชุบไม่ทันหรอก เอ้ยแต่เราชุบทันอยู่นี่ว่า เอาหนุ่ยโชว์โหดไปแล้วครับหนึ่งที แต่ว่า เอ็ม วี พี ก็คือพี่อยู่ดีไอ้น้อง อ่ายังคม คือก็ผมก็เป็นลูกลูกแคนของ เออก็ไม่ได้เป็นลูกแคนไงหรอกครับก็แคนตัวเองนะครับแล้วก็เป็นแคนที่เพิ่งสร้างนะครับถ้าใครอยากเข้าก็ ไอ้นี่มาครับทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเชิญเข้านะครับ เออเออเออไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่กู้เลยวะข้างหน้ามีแน่นอน อย่างนี้ อย่างนี้ครับอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้ปั๊บ วิ่งมาอย่างนี้ ปั๊บหลบวิ่งมาอย่างนี้ หลบไปอย่างนี้ปั๊บ ล่วงหนึ่งครับ จานแม็กซุปแรกครับ เออยังโก้เลยบอกเลย ก็แบบก็ไม่ได้เล่นโหดอะไรขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ไม่ได้โหดนะครับแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกแคนที่ว่าอยากจะอยู่กับผมนะครับก็ มีโมเมนต์ ตลอดนะครับก็แบบแจกเพชรกันตลอดนะครับก็ใครชนะก็คือแจกเพชรไปนะครับก็มีกันตลอดนะครับ ให้ คอแห้งนะครับช่วงนี้ ไม่รู้เป็นอะไรครับ <coughs> ใกล้ตายแล้วเหี้ย มาแล้วครับ มึงเล่นระเบิดพ่องบาทางนี้ไอ้เหี้ย เอาจาน จานไม่ขึ้นหัว ล่วงไหม ขอแค่ล่วงไปพอหนึ่งตัว เฮ้ยเหี้ยแม่ง มันใส่ชุดสีขาวแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพื่อนอย่าบังดิเพื่อน ลงหนึ่งแล้วลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง อย่างโก้ครับ ขอพักไว้